คนซึ่งต้องใช้ชีวิตพึ่งพาธรรมชาติ มักจะให้ความเคารพนับถือธรรมชาติค่ะ อย่างเช่นชาวนาในภาคกลาง เชื่อว่ามีแม่โพสพคอยดูแลข้าวให้ชาวนาให้ได้ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ ที่ภาคอีสานนี้ ชาวนาภาคอีสานก็มีความเชื่อคล้ายๆกัน คือเชื่อว่าผีตาแหกคอยดูแลข้าวให้ชาวนาอยู่ ที่บ้านดงบากจังหวัดอุบลราชธานี มีพิธีพิธีหนึ่งเรียกว่าพิธีบุญข้าวสาก จัดขึ้นทุกวันเพ็ญเดือนสิบค่ะ คนอีสานมีประเพณีเก่าแก่มากมาย ที่ยังคงสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ประเพณีส่วนใหญ่สอดคล้องแนบแน่นกับวิถีชีวิตและสภาพแวดล้อม วันเพ็ญเดือนสิบทุกปี บ้านดงบากมีงานบุญ ปีนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาค่ะ งานบุญข้าวสากเป็นงานสำคัญประจำปี มาร่วมทำพิธีกันที่วัด มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ทุกเพศ ทุกวัย เด็กชายสมพรมากดีหรือเหี่ยว กับเด็กชายบุญโฮมมากดีหรือช้าง รวมทั้งเด็กๆคนอื่นๆ มาทำบุญกับผู้ใหญ่ค่ะ ทำบุญใส่บาตร ทำพิธีทางศาสนา กรวดน้ำแล้ว ก็เอาลงมาเทข้างล่าง
ตรงนี้ครับ
ที่เราเอา
คนขี้ข้านบ่เฮ็ดมีแต่นอนกับจมอาตมานี่คนนั้นจมก็จมเฮ็ดก็เฮ็ดอาตมาบ่เฮ็ดมีแต่จมคนเดียว
นี่ เวลาเขาเทน้ำกรวดน้ำแบบนี้นะเขาทำเพื่ออะไรล่ะคะเด็กๆรู้ป่ะ
มันต่างกัน แต่ยังยังบ่เฮ็ดคือคนขี้ข้านเนี่ยของ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
เขาทำกันอย่างนี้มาตลอดใช่ไหมคะ
อันนี้แล้วกันถ้าญาติโยมผู้ขี้ข้านก็อย่าสู่ขี้ข้านเด้อ
ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ของหมู่บ้าน ซึ่งมีอยู่สองรูป ระหว่างที่พระฉันภัตตาหาร ชาวบ้านซึ่งมารวมกันอยู่ในงานบุญ ก็จะประชุมกัน ปรึกษาหารือเรื่องต่างๆของหมู่บ้าน เวลามีการทำบุญก็ดีอย่างนี้ล่ะค่ะ ได้พบได้คุยกัน
กรรมการเพิ่นมีภารกิจทางวัดว่าศาสนาเพิ่นเขาวัดเพิ่นขอเลื่อนเป็นมื้ออื่นเช้า
งานบุญข้าวสากเนี่ย เหี่ยวว่ามันดียังไงคะ
ดีดีแต่ได้กินข้าวต้มครับ
ดีแต่ได้กินข้าวต้มพี่นกว่าได้กินข้าวเช้าด้วยมาที่วัดนะ
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยเนาะ
ครับ
อืมงั้นนี้ของเหี่ยวไป งานบุญข้าวสากเนี่ย นอกจากมาตักบาตรตอนเช้าที่วัดนี่นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะทำอะไรกันอีกล่ะครับเหี่ยว
เหี่ยวอยากเบิ่งอยู่วะ
ตอนเพลครับเขาก็มาทำอีกครับ
ทำยังไงคะ
ทำคือ มายายนี่แหละครับ
อืม ยายก็คือการเอามาวาง
ครับ
เขาจัดอะไรมาบ้างคะ
จับ ห่อข้าวมาด้วยครับ
อืม แล้วเขาก็อาจจะมาวางตามที่ไหนบ้างล่ะคะ
ต้นไม้แถวนี้แหละครับ
เขาเอาพวกห่อข้าวต่างๆมาวางตามใต้ต้นไม้ทำไมล่ะครับ
เพื่อให้คนแก่พวกตายไปแล้วครับเสียไปครับ
ให้เขาทำไมล่ะครับ
ให้เขาพวกเขาไม่ได้กินข้าวครับ
อืม เราก็เลยส่งไปให้
ครับ
แล้วอย่างเหี่ยวเองเนี่ย เวลาเหี่ยวทำบุญเหี่ยวคิดถึงอะไรล่ะครับคิดถึงใครครับ
ถึงย่าครับ
ย่าคนไหนคะ
ย่าน้อยครับ
ถึงเอื่อยคือตึง ปูครับ
ประมาณ สิบเอ็ดโมงหรือก่อนเพล ชาวบ้านก็เตรียมสิ่งของเพื่ออุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว เสียงกลองเป็นสัญลักษณ์เรียกดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ ให้มารับอาหารที่ลูกหลานจะอุทิศให้
อ้าวอันนี้อ้าวเฮีย กราบแค่เดียวกราบอันนี้อ้าวโจ้
เหี่ยวกับช้างมากับญาติญาติทั้งครอบครัว รวมทั้งเด็กชายโจ้และคนอื่นๆค่ะ เหี่ยวตั้งใจจะอุทิศส่วนกุศลและเรียกย่าน้อยให้มารับอาหารที่เตรียมไว้
เอ้ยมาเอาเด้อ เอาของไปกินเด้อเขารับดินเขาสาก ให้มาเอาลูกเอาหลานไปกินเด้อ
สิ่งที่เตรียมมาอุทิศให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้ว คือข้าว กับข้าว ขนมผลไม้หมากพลู ทำเป็นห่อเล็กๆเปิดห่อออก และเรียกชื่อคนที่เราจะอุทิศให้ บางครอบครัวมีโกศใส่กระดูกของญาติก็เรียกที่โกศค่ะ ครอบครัวไหนไม่ได้สร้างไว้ก็วางห่อข้าวน้อยตามร่มไม้ริมกำแพง ตามแต่จะต้องการนะคะ ถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่ ก็จะตั้งอกตั้งใจอุทิศส่วนกุศลมากเป็นพิเศษ
ลูกผู้ขาผัวผู้ขาพ่อแม่อ้ายน้อง ปู่ย่าตายายหมู่นั่นมาเอา นั่งเฝ้าอยู่นี่ หมาสิกิน
ถือเป็นเสร็จพิธีค่ะ ลูกหลานสบายใจว่าได้ส่งอาหารให้กับญาติปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับเรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่ขึ้นไปสวดมนต์ต่อ มีแต่เด็กๆเท่านั้นล่ะค่ะที่ยังอดห่วงห่อข้าวน้อยไม่ได้
เราเลือกที่ยังไงเวลาปักเบ็ดนั้น น้ำนิ่งหรือน้ำไหล
น้ำดิ่งน้ำนิ่งครับ
งานบุญข้าวสากมีสองเรื่องสำคัญค่ะ ตอนเช้าวันนี้
ทีนึงเราปักกันสักกี่หลัง
ทำบุญ อุทิศข้าวอาหารให้กับผู้ล่วงลับ
ประมาณสามสิบกว่าหลังครับ
โอ้แล้ววันนี้เอามากี่หลังครับ
ยังเหลืออีกพิธีหนึ่ง
ห้าสิบครับ
สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือการไหว้ผีตาแหก
เนี่ยเรามาปักเบ็ดกันอย่างนี้นะ
ซึ่งคล้ายๆกับพิธีทำขวัญเข้าท้องของชาวนาภาคกลาง
แล้ว พวกชาวนาคนอื่นๆเวลาเข้ามาที่นาเข้ามาทำอะไรกันล่ะคะ
มาเลี้ยงควายครับ
ช้าง
อืมแล้วเหี่ยวมาด้วยไหม
เหี่ยวกับโจ้
มาครับ
พามาให้รู้จักผีตาแหกก่อนค่ะ
นอกจากมาเลี้ยงควายแล้วมาทำอะไรอีกล่ะคะ
พิธีไหว้ผีตาแหก
มาเกี่ยวหญ้าครับ
จะมีวันพรุ่งนี้
นี่หรือเปล่าผีตาแหกที่ว่าจะมาไหว้
ครับ
อันนั้นอะไรล่ะคะ
หัวข้อน้อยครับ
แล้วอันนี้เขาไหว้ตั้งแต่ตอนไหนแล้วล่ะ
ช่วงดำนาเสร็จช่วงเข้าเข้าพรบดินครับ
ครับ อ๋อ มันมีข้าวประดับดินก็เป็นประเพณี
ครับ
ในนี้อันนี้ก็เป็นต้นข้าวใช่ไหมคะ
ครับ
ข้าวปลูกเอาไว้เยอะเลยเนาะ
ครับ
อืมทำไมเราถึงต้องปลูกข้าวไว้ในนี้แล้วล้อมรั้วล่ะคะ
พ่อให้ข้าวในนาเราอุดมสมบูรณ์ครับ
อืมเขามีข้อห้ามไหมมาอยู่ใกล้ผีตาแหกแบบนี้ทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง
ไม่ควายกินกับไม่ขี้ใส่ครับ
ไม่ให้ฉี่ไม่ให้อึใส่
ครับ
ถ้าเกิดเราเผลอทำผิดไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ
ข้าวไม่งดงามครับ
อืม ในนี้นี่เขาปลูก ต้นข้าวเอาไว้หลายบ่
ครับ ไม่ได้ครับ
จักต้นนี่
เจ็ดต้นครับ
เราไหว้ผีตาแหกแล้วมันจะดียังไงล่ะครับ
ดีเพราะให้ข้าวในนาของเราอุดมสมบูรณ์ครับ
อืมอ้าวแล้วถ้าเกิดไม่ไหว้ล่ะ
ไม่ว่าข้าวในนาของเราจะไม่งอกงามครับ
อืมที่เรามาไหว้ผีตาแหกนี่นะปีหนึ่งเราไหว้กี่เทื่อคะ
สามครั้งครับ
สามครั้งด้วยกันสามเทื่อเนาะอันครั้งแรกนี่คือตอนไหนล่ะคะ
ครับ ตอนใกล้จะดำนาครับ
อืมหมายถึงว่าก่อนที่จะดำนาอันอื่น
ครับ
เรามาทำยังไงก่อนล่ะครับ
เราก็มาปักตาแหกก่อนครับ
อ๋อแล้วก็ปลูกข้าวเจ็ดต้นนี้ก่อน
ครับ
อืมค่ะแล้วครั้งที่สองล่ะคะ
ครั้งที่สองคือข้าวพลับดินครับ
อ๋อที่ที่เราเห็นซากอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อืมอืมอืมแล้วก็พรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ตอนช่วงนี้นี่ข้าวมันเป็นยังไงแล้ว
ข้าวใกล้ข้าวใกล้จะมานะครับ
แน่เหรอช้าง
กำลังจะมานครับ
กำลังจะมานแล้วทางนู้นล่ะคะ มันเป็นยังไงไปละไปดูดีกว่ามันท้องแล้วยังตอนนี้เริ่มมีรวงแล้วยัง
ครับ เริ่มแล้วครับ
อืม อ่ะให้โจปักมั่งดีกว่าโจ ตรงไหน
ตรงนู้นครับ
ไม่เลือกที่ แล้วแถวนี้ข้าวท้องแล้วยังคะ
ท้องนะครับ
ดูยังไงข้าวท้องเห็นเขาบอกว่าข้าวมันจะกลมๆอย่างต้นไหนที่มันท้อง
ครับ ต้นนี้ครับ
นี่ใช่ไหม
ครับ
อ่าเออเนาะเต่งเลยเนาะ
ครับ
แบบนี้นี่อีกนานแค่ไหนถึงจะเป็นรวงคะ
หนึ่งเดือนครับ
เหรอไหนโจ้ปักเสร็จแล้วยัง ไหนดูสิครับ ใช้ได้ไหมเกี่ยวดูสิ
ใช้ได้ครับ
อยู่แล้วเนาะจะต้องไหว้
อยู่แล้วเนาะ
ครับ
ผีตาแหกวันนี้คือวันเพ็ญเดือนสิบ
หย่อนเบ็ดลงไปตรงไหนน่ะ
แต่ต้องก่อนเที่ยงนะคะ ถ้าบ้านไหนคนน้อยไปวัดกันหมด
ข้าวท้องไหนโจ้รู้จักหรือเปล่าข้าวท้องเป็นยังไง
ไม่มีใครมาที่ท้องนา
อันไหนที่ท้องคะไหนชี้ดูหน่อยสิ
ก็จะมาทำพิธีในวันรุ่งขึ้นก่อนเที่ยงเหมือนกัน
ต้นไหนเนาะ
ทวดกับยายของเหี่ยวจะมาทำพิธีค่ะ
ต้นไหนมาหรือยัง
เหี่ยว ช้างกับโจ้ ปักเบ็ดกันจนเย็นก่อนกลับบ้าน
อ๋อตัวมันกลมๆใช่ไหม กลมหรือยัง ครับกลมแล้วเนาะ
อีกตั้งเดือนหนึ่งกว่าจะออกรวงใช่ไหม
ครับ
แม่ก็จับได้แค่เดียว อ่ะจับไปฮะ
ทวดอ่อนตาหงสากับแม่ใหญ่แต้มจรกลิ่น
นี่คือของที่จะไปผีตาแหกแม่นบ่
บอกไปไง
กำลังเตรียมข้าวของไปไหว้ผีตาแหกค่ะ
ไปหาตาแหก
นอกจากทวดของเหี่ยวแล้วชาวบ้านชาวนาอีกหลายครอบครัวก็เตรียมไปไหว้ผีตาแหกวันนี้เหมือนกัน
พ่อก็หาพ่อแหกตาแหก กูแหกงาแหกกูเงี้ยงาเงี้ยหอยเอาใจสิ
เดี๋ยวไปไหว้ผีตาแหกนะคะ
และอันนั้นอันนั้นเป็นอหย่างละคะนั่นอย่างกับเป็นปลาเนี่ย
ปลา
อ่า
ปลาบ่าวปลาสาวสินะ
ปลา อ๋อแหกแม่นบ่ค่ะ
บอกไปไง
หืม
อืม เนาะ
ไปหาตาแหก
อืม
พ่อก็หาพ่อแหกตาแหก
อืม
กูแหกงาแหกกูเงี้ยงาเงี้ยหอยเอาใจสิ
และอันนั้นอันนั้นเป็นอหย่างละคะนั่นอย่างกับเป็นปลาเนี่ย
ปลา
อ่า
ปลาบ่าวปลาสาวสินะ
อ๋อแล้วไปเฮ็ดยังไงคะ
เอาไปเยี่ยมตาแหก
อืม
อืม
แล้วถือไปอย่างนี้เลยเหรอคะหรือว่าเฮ็ดยังไงล่ะ
จับใส่ไม้แล้วมันจึงถือหีดเอาไม้ใส่ไว้อืม
อ๋อ นี่แม่นบ่ค่ะ
เอาเอาลำเดียวหนึ่งหรอก
อ๋อ
อืม
ต้องทำอะไรนะ
อันใดล่ะสองลำ
เอาตัว
ต้อง
หรืออันเดียว
นี้ที่เอาตัวนี้มันแข็งแรง
อืม
พาเขากิ พาเงียบหาสิ
อ๋อ
ทางเงียบจะงอยแก่จะงอย
ไม่ถึงรุดได้แก่ได้เติม
เออพ่อแล้วหามอ่ะ
อ๋อแล้วก็เอาสิทธิ์อ่ะไหน
ใช่
เอ้ยโจเก่งนะรู้งานเออเฮ็ดยังไง
ท้องทุ่งสีเขียวดูแจ่มใส ต้นข้าวแกว่งไกวรับลมฝน เพราะรู้วันนี้ จะมีใครที่อดทน
หวยบอกให้มัน
รอคอย
เดือนสิบเพ่ง
มาเยี่ยมเยือน
ว่านี่มื้อนี้แห้มก็ได้มาข้าฟังเทศน์ฟังธรรมจำศีลบ่ได้มา
ทวดบอกให้ช่วยกันถอนหญ้า
มื้อนี้ก็มาให้ท่านทวงท่านที่
จัดแต่งผีตาแหกให้เรียบร้อยจะได้งามตา
เพราะท่านให้กายเข้มกายง่ายขึ้น
เสร็จแล้วก็เริ่มพิธีด้วยการแกะห่อข้าวน้อย เรียกผีตาแหกให้มากินอาหาร
สาธุเอกาปัญจาวิสาหัตถยังสัวหมนางแม่โคศบก็ได้ปูแหกยาแหกปูยื่นยายื่นคุณแม่เจ้าทะนี่ก็ได้คุณเทพบุตรประดาคุณพระคุณเจ้า ผู้รักษาที่ฐานภูมิเน่าอันนี้ผู้ขามาเลี้ยงมาเกลือมาถวยมือนี้ให้อยู่ดีไม่แห้งสุต้นสุคนลูกหลานผู้เฮ็ดผู้สั่งให้ไหลลังมากคือสายไหลแรงให้ไหลลังมากคือแก่งไหลโหมเด้อผู้ขาเขาให้เต็มเหล่าเท่าคือได้
ลงขายของ
เอกาปัญจา
ท้องทุ่งสีเขียวดูแจ่มใส
อยู่ดีไม่แห้ง
ต้นข้าวแกว่งไกว
นี่ สุขวันแกงนี่สุข
รับลมฝน เพราะรู้วันนี้ จะมีใครที่อดทนรอคอย มาเยี่ยมเยือน ขนมข้าวต้มเตรียมไว้ เอาไปไหว้ตาไหว้ผี ขอพรให้นาอยู่ดี ปีนี้ให้ข้าวออกรวง ขอตาปกป้องรักษา ท้องนาได้มีน้ำใส ให้ข้าวอยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่หล่อเลี้ยงพวกเรา
ดูท้องนาทั่วไป แปลงไหนงามที่สุดเท่าที่เห็นตรงนี้
แปลงนู่นครับ
อืม
ตรงไหนอันเขียวๆนั่นบ่
ครับ
ครับ
อ๋ออย่างนั้นถึงถือว่างามเนาะ แล้วแบบนี้ล่ะคะที่เราเห็นเห็นกันอยู่นี่
ไม่งาม
ไม่งามครับ
ไม่งาม นี่ในหมู่บ้านเราเนี่ยนะ พูดถึงนาข้าว ปีนี้เทียบกับปีก่อนๆเป็นยังไงคะ
สู้ปีนี้
ชุบ
สู้ปีกายไม่ได้ครับ
นี่ครับ
ทำไมข้าวถึงไม่ดีล่ะครับโจ้
ฝนไม่ตกครับ
ปกติแล้วหมู่บ้านเรานี่น้ำที่ใช้นี่มาจากไหนครับ
มาจากฟ้าครับ
มาจากฟ้าตกลงมาตรงนี้หรือมันไหลมาจากที่อื่น
ไหลมาจากที่อื่นครับ
ทางไหนครับ
ทางนู้น
ครับ
เวลาน้ำน้อย ฝนตกช้าด้วยเนี่ย ชาวนาอย่างอย่างพ่อแม่ของเหี่ยวอย่างเงี้ยนะทำยังไงล่ะครับ เวลาจะทำนาน่ะ
ดำผงครับ
ดำผง
ครับ
ครับ
ดำผงนี่เป็นยังไงครับ
ดำผงแบบที่ว่าดำไม่มีน้ำครับ
อ่า ไถเหรอคะหรือยังไงคะ
ไถครับ
อ่า
ไถขึ้นมาแล้วก็ลำครับ
อ่าโดยที่ไม่มีน้ำเลย
ครับ
ก็ดำไปโลด
ครับ
ครับ
อ๋อแล้วมันจะได้ผลดีบ่คะข้าวนั่น
ไม่ครับ
อย่างตอนเนี้ยข้าวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อเทียบกับปีก่อนเนาะ แต่ว่าพอเราทำพิธีไหว้ผีตาแหกแล้วเนี่ย เหี่ยวกับโจ้คิดว่า มันจะพอช่วยได้ไหมคะ
ได้ครับ ช่วยให้ ข้าวเราเจริญเติบโตครับ
อืม
และมีฝนเยอะๆครับ
ฤดูฝนผ่านพ้นไปนานแล้ว ต้นข้าวปีนี้ไม่ค่อยจะงามนัก แต่มันก็กำลังตั้งท้อง
แต่เขาไม่มีปลานะ
บ้านดงบาก
แต่เขาก็มีมีเหมือนกันเป็นเขาเรียก
ฝากความหวังไว้ในท้องฟ้า
ไม้ยาวๆอ่ะ
คอยฝนตกลงมาสู่ต้นกล้า
แล้วก็เอา พวกส้มพวกอะไรเนี่ยใส่
ตอนนี้ ก็ได้แต่หวังให้ผีตาแหกช่วยให้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เกี่ยวว่าที่เขาใช้ควายเพราะอะไร
สำหรับเหี่ยว ช้าง โจ้ แม่ใหญ่อ่อนตา และชาวบ้านดงบาก งานบุญข้าวสากมีความหมายเสมอ